เอาสวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ มากินออเดิร์ฟนำกันค่ะ ออเดิร์ฟครูอ้วนกับตาเถียน ก็สิแม่นโอวัลตินกับกาแฟกับพวกขนม ตื่นขึ้นมา หลานก็ตื่นพร้อม ทั้งกินทั้งหอบ แต่ว่าตาเถียนลาวแบ่งไว้ว่า เป็นเด็กไผเด็กมันว่าซั่นพุ้น เด็กลาว ลาวก็จัดการแล้ว <laughs> เด็กครูอ้วนยังบ่ทันได้ตื่น <laughs> เด็กยายรุ่นทันได้ตื่น <laughs> ยามเขาก็ซอยกัน ชุลมุนคือกันล่ะค่ะ ยามเขาไห้แล่นตำกัน แต่ว่าก็สิ เพิ่นก็สิทำท่าแบ่งซื่อๆนี่ล่ะ บ่ทันได้โดนหลานขี้ก็บอก ยาย เปลี่ยนผ้าอ้อม เพิ่นว่า <laughs> เตรียมหม่องให้เขาอยู่แล้วค่ะ อุ่นๆ มื้อนี้ใส่ฮีตเตอร์ 25 ได้ค่ะ ทุกมื้อนี่ใส่ฮีตเตอร์ 30 เลย เพราะว่ามันหนาวแฮง แต่ว่ามื้อนี้มันโอเค มันอุ่นนิดนึง เฮ็ดกิจกรรมจั่งซี้เป็นทุกมื้อจนสิตั้งชมรมเลยล่ะพี่น้อง ชมรมพ่อลูกอ่อนแม่ลูกอ่อน <laughs>